สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Like สาระนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาทำการ นะครับซ่อมนะครับลานสตาร์ทของเครื่องตัดหญ้านะครับ ตัวนี้จะเป็น หน้าเครื่องจะเขียนว่ามากิต้านะครับ PC411 ซึ่งน่าจะเป็นของก๊อปนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมใช้งานอยู่ประจำอยู่แล้วนะครับ ก็สาเหตุนะครับก็คือลานสตาร์ท เป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือ ลานน่าจะขาดข้างในนะฮะ ปกติถ้าซื้อมาเปลี่ยนนี่ก็ประมาณ200กว่าบาทนะครับ ราคาณปัจจุบันนะ 250ถึง300 บาท นะครับ ค่าเปลี่ยนต่างหาก ก็คลิปนี้ก็จะทำคลิปยาวเลยนะครับ จะไม่มีการตัดต่อนะครับ เพราะว่าผมเคยทำคลิป ซ่อมตัวนี้มาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์1คอมเมนต์ บอกว่า อยากเห็น วิธีทำนะครับ โดยไม่ตัดต่อนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วเหมือนบอกว่า เหมือนคน ที่คอมเมนต์มาเหมือนบอกว่า เป็นการเมคขึ้นหรือเปล่า เพราะว่ามันมีการตัดต่อนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะทำให้ดูกันสดๆเลยนะครับ อันนี้มีการเปลี่ยนเชือกมาแล้วนะครับต้องบอกก่อนนะเครื่องนี้ไม่ใช่เครื่องของผมนะครับ มันเป็นเครื่องที่พังแล้วผมเอามาซ่อมใช้ นะครับ อันดับแรกนะครับก็ถอดฝาหน้าออกมานะครับ แล้วก็มาดึง ขันน็อตออกนะครับ จะมีน็อตตัวนี้นะครับ ขันออกแล้วก็ยกออกมาเลย นะครับ เราจะดูว่า เกิดจากอะไรนะฮะนี่ฮะ ขาดจริงๆนะครับ นี่คือขาด นี่ครับตัวที่ขาด ซึ่งเราจะมาทำใหม่นะครับ วิธีการทำก็ไม่ยากนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เราต้อง ถอดตัวนี้ออกมาแล้วก็ถอดเพื่อดูว่าเสียตรงไหน ขาดยาวไหมถ้าขาดไม่ยาวเราทำได้นะครับ ถ้าขาดช่วงกลางๆคือทำไม่ได้ นะครับ แล้วก็ แก้เชือกนะครับ เราจะเอาเชือก ย้อนเข้าไปข้างในนะฮะ จริงๆไม่ต้องแก้ก็ได้แต่ว่ามันจะทำลำบากนิดนึง นะครับ ท่านใดนะครับที่ว่าเห็นแล้วมันดูแล้วมันช้าก็เร่งสปีดนิดนึงนะครับ อันนี้เหมือนจะ แก้ไม่ออกนะครับ แก้ไม่ออกก็ตัดครับ ยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อนะครับ ปกติ แล้วก็วนไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ปลายแตก โอเค แล้วก็ดึงออกมา นี่ฮะ วิธีการแก้นะครับมันก็จะมีวิธี ง่ายๆอยู่อีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็คือเราจะดึงออกมานะครับแต่เราจะไม่ดึงออกมาทั้งหมด ครับเราจะดึงออกมาพอประมาณนะครับ เราก็จะใช้เคเบิลไทรัดไว้นะครับ ถ้าไม่มีก็เอาเชือกเอาลวดอะไรก็ได้นะมัดไว้ นะครับเราก็จะได้มาแค่นี้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำคืองอ ตัวนี้ให้เป็นลักษณะนี้นะฮะ นี่นะครับงอให้เป็นลักษณะนี้ ให้เหมือนเดิมนะครับ วิธีการงอก็ เราจะใช้แก๊สนะครับแล้วก็คีม2ตัว นะครับตอนนี้มีคีม1ตัวแล้ว ขออนุญาตไปเอาคีมอีก1ตัวนะครับ ครับมาแล้วนะครับเราขอโทษทีนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ที่ไม่ครบเพราะว่า <laughs> ไม่คิดว่าจะถ่ายนะครับแต่ว่าพอนึกได้ว่าเราเคยทำคลิปตัวนี้แล้วก็มีคอมเมนต์บอกว่าให้ทำแบบ ยาวๆเลยไม่มีการตัดต่อแล้วก็เราจะทำให้นะครับเสียงอาจจะดังนิดนึง วิธีการทำก็คือนะครับ นี่ฮะ เป่านะครับเป่า ตัวลวดตัวนี้นะครับ เราจะงอประมาณครึ่งเซนติเมตร นะครับแล้วสุดพอเริ่มรู้ว่ามันเริ่มแดงเริ่มร้อนนะ เราก็ใช้คีมอีกตัวหนึ่งมางอ อันนี้ ไม่ได้นะครับร้อนไม่พอ ตรงนี้ต้องรีบงอนะครับ เพราะว่าถ้ามันเย็นขึ้นมาปั๊บเนี่ย มันจะงอยาก ค่อยๆงอนะครับเพราะว่าไฟไม่แรง ปกติไฟต้องแรงกว่านี้นะเป่าจนลวดแดงเลย อันนี้งอในไฟเลยนะครับ บอกตรงๆว่าลวดไฟวันนี้ไม่แรงเลย หัวเป่าตัวนี้ไม่แรง ก็งอให้ได้ระยะมันนะครับ โอเคนะครับทางนี้น่าจะได้ โอเคไฟเสร็จนะครับแล้วก็รอให้เย็น นะครับรอให้เย็นสักนิดนึงนะครับ ให้มันเย็นเองนะครับอย่าเอาไปใส่น้ำนะครับเพราะว่าถ้าไปใส่น้ำแล้วมันจะเป็นกรอบไปเลย นะครับ โอเคถือว่า เริ่มเย็นแล้วนะฮะแล้วก็ ตัด cable tie ออกนะครับแต่ว่าเราอย่าให้ลวดขาดนะฮะอย่าให้ลวดดีดออกมา แล้วก็ ดันลวดให้เข้าสู่ตำแหน่งเดิมนะครับ ที่ลวดมันโดนความร้อนไปด้วยนะมันก็เลย เหมือนมันว่า จะบิดตัวเล็กน้อยแต่เราก็พยายามดัดกลับ เราก็จะได้ลักษณะนี้นะครับแต่ว่าเราต้องการให้ลวดเนี่ย นะครับ ออกมาอยู่ในตรงนี้นะครับให้มันอยู่ลักษณะนี้เพื่อจะไม่ได้เกาะ ตรงแกนตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้นะฮะดัดทีละหน่อย ดัดทีละหน่อย นะครับ ดัดทีละนิดไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันก็ออกมานะครับดัดไปเรื่อยๆ ตรงนี้ต้องใช้เวลาสักครู่นะฮะ นี่ฮะ จะขอใช้เคเบิลไทอีกทีนึง เพราะว่าไม่จับไม่ถนัดนะครับ เพื่อไม่ให้มันหลุดออกมา ใช้ครีม2ตัว ค่อยดัดนะครับ แล้วก็ดูว่าออกมายังไม่พอนะครับ ต้องออกมาอีก ไม่พอนะครับยังไม่พอ อีก ตรงนี้ห้ามใช้ไฟลนนะฮะเพราะว่าไฟลนแล้วมันจะอ่อนทันที อย่างนะครับดัดไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆดัด ถ้ามีความชำนาญหน่อยก็ใช้เวลาแป๊บเดียว คลิปที่แล้วก็มันใช้เวลานี่แหละครับมันก็เลย นานหน่อย นะครับเกือบแล้ว จะดัดตรงปลายนิดหน่อยหนึ่ง เกือบแล้วนะครับนี่ต้องให้มันเข้ามาอยู่ประมาณนี้นะครับ เข้าอยู่ประมาณนี้ เพื่อมันจะได้เกาะเข้ากับตัวสลัก ได้ ต้องค่อยๆดัดนะครับห้ามดัดทีเดียวเลยนะครับเพราะว่ามันอาจจะหักได้ งานนี้ก็เป็นงานใจเย็นพอสมควร โอเคน่าจะได้แล้วนะครับ นี่ฮะลักษณะก็จะใกล้เคียงหน่อย แล้วก็พันนะครับพันตรงนี้ไว้ นะครับพัน แต่มันจะมีสลักนะครับตรงนี้ เนี่ยฮะเอาเชือกขดไว้ แต่นี้เชือกมันเส้นใหญ่เกินนะครับ วิธี การขัดก็เลยยากนิดนึงนะครับ แล้วเวลาใส่นะครับ เราพยายามหมุนนะครับให้ตัวนี้เกาะ นี่ฮะพอหมุนตัวนั้นมันก็จะเข้าไปเกาะ กับที่เรางอเอาไว้ นี่ฮะตอนนี้ดึงกลับแล้ว เห็นไหมครับดึงกลับแล้ว แล้วก็ดึงมาให้ตึงมือนิดนึงนะครับ ก็สอด เชือกออกมาแล้วก็หมุน นี่ฮะ เสร็จแล้ว จับไว้ ล็อกไว้ นะครับ ขันน็อต อันนี้อย่าให้หลุดเชือกอยู่ให้หลุดนะครับ แรง เห็นไหมครับ แล้วก็ นี่ใส่ปกติ แต่มีเชือกเส้นใหญ่ไปหน่อยนะครับใส่นี่ไม่ได้ ขออนุญาตขยายรู ขยายรูนะต้องเบิร์ดรูออก เชือกเส้นใหญ่มาก คนทำคนก่อนนี่ก็ สามารถเข้าไปได้นี่สุดยอดนะขอโทษที ม้วนไว้ก่อนนะอันนี้ต้องขยายรูก่อน แต่วิธีทำเนี่ยฮะคือเสร็จแล้ว ใช้งานได้เลย นะครับเนี่ย แต่ผมยังมีปัญหาตรงใส่ตรงนี้ฮะ เพราะเชือกมันเส้นใหญ่มาก ต้องวนให้เล็กๆรูที่มันเล็กๆนะครับ ขนาดนี้ยังใส่ไม่ได้เลย เอาเป็นว่าเราต้องทำ ที่ดึงใหม่นะครับเพราะว่าอันนี้ใส่ไม่ได้ เดี๋ยวผมต้องเอาสว่านมาก่อน ขออภัยนะครับคลิปนี้จะยาวไปหน่อยนะฮะ โอเค รูน่าจะใหญ่พอนะครับ อ๋อได้ละโอเคนะครับ ต้องขออภัยนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม คลิป มีการแก้ไข เฉพาะหน้านะฮะ ติดนะครับยังติดอยู่ โอเคเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มัดเป็นปม นะครับเรียบร้อยนะครับแล้วก็ประกอบ อย่าเพิ่งยิงสนิทนะ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับนี่คือเสร็จนะครับเสร็จเรียบร้อย ก็ อันนี้อาจจะดึงหย่อนนะเพราะว่าเชือกมันจะฝืดนะกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเชือกจะเส้นใหญ่นะครับมันจะคับรูข้างใน ปกติเชือกตัวนี้เส้นนิดเดียวนะครับ โอเคครับดึงได้ปกติครับนี่ครับวิธีการซ่อม แบบยิงยาวเลย นะครับ22 นาที เอาเป็นว่าคลิปนี้หาก มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับซ่อมง่ายๆนะครับ ซ่อมเองนะครับ ก็ถ้าอยากลองทำเองก็ลองทำตามวิธีนี้นะครับของผมอาจจะคลิปยาวนิดนึงเพราะว่าบางครั้งก็ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าณตอนนั้นเลยไม่สามารถ ที่จะเตรียมของทุกอย่างได้แบบได้พร้อมนะฮะ ก็ทำตามนะครับที่ ท่านผู้ชมท่านหนึ่งได้คอมเมนต์ไว้นะครับอยากดู วิธีการทำโดยไม่ต้องตัดต่อคลิปนะครับนี่คือทำให้แล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ